ค่ะวันนี้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในการเปิดงานของเราในวันนี้นะคะ ได้ครบไหมคะ
เสร็จแล้วลงด้วยนะ
สักครู่หนึ่งนะคะ ขอเป็นกล้องหน้า
ข้างหลัง
โอเค ด้านหลังเชิญค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวทั้งสองท่านยังอยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะ ในโอกาสนี้จะให้ทั้งสองท่านนะคะ ได้อยู่เพื่อที่จะทำพิธีเปิดนะคะ อย่างเป็นทางการค่ะ โดยเดี๋ยวเราจะให้ ถัดไปนะคะขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์จารุพงศกุลผู้ออกแบบโครงการเสริมทรายชายหาดจอมเทียนค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ ถัดไปขอเรียนเชิญนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธรธรรมรงค์นาวาสวัสดิ์นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเล ขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ ขอเรียนเชิญคุณสมบูรณ์อุทัยเวียงกุลนะคะ เลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎรขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ ทั้ง7ท่านนี้นะคะ จะได้ขึ้นมาทำพิธีเปิดร่วมกันอย่างเป็นทางการนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอ เรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ ขยับมาทางด้านหน้าใกล้ๆกับ LED บอลของเราสักนิดนึงให้ช่างภาพของเราได้ถ่ายภาพนะคะ ช่างภาพถ่ายเลยค่ะ
ขออนุญาตขยับ
ขยับ
มือซ้ายนิดนึงครับขยับทางนี้นิดนึงครับ
โอเค เดี๋ยวขอจัด
โอเคครับ
ที่สักนิดนึงนะคะช่างภาพเห็นทุกคนนะคะ
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะช่วยกันนับนะคะ ถอยหลังค่ะ เพื่อที่จะให้ทั้ง
ทุกท่านขออนุญาตกล้องนี้นะครับพร้อมนะครับ 1 2 3
7 ท่านด้านบนเวทีนี้นะคะได้เอามือเนี่ยวางลงไปที่ LED บอลของเราเพื่อเป็นการเปิดโครงการเสริมทรายชายหาดจอมเทียน จังหวัดชลบุรีระยะที่ 1 นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ให้ทั้ง 7 ท่านยื่นมือมานิดนึงด้านหน้านะคะ อย่าเพิ่งแตะนะคะ ยื่นมือมาเตรียมความพร้อมเลยค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ
เอากล้องหลักกล้องหลัก
ท่านครับขอเป็นมือข้างโอเคครับ
ขอเป็นมือโอเค
โอเคครับข้างนี้ใช่ไหมครับ
เพื่อความ
อ่า
ท่านที่สองครับอ๋อครับ
สวยงาม
โอเคครับ
โอเค พร้อมนะคะ ตอนนี้จัดอย่างสวยงามแล้วเพื่อให้ได้ภาพที่
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ
ตรงนี้ครับ
สวยงามนะคะขอเป็นกล้องด้านหน้าสักครู่หนึ่งนะคะ
พร้อมนะครับ 1 2 3
ก่อนที่เราจะทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ โอเค ตอนนี้เชิญด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังเชิญค่ะ วันนี้พี่ๆสื่อมวลชนมากันเยอะเลยทีเดียวนะคะ ที่จะได้ร่วมกันประชาสัมพันธ์โครงการดีๆแบบนี้ ให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ทั้ง 7 ท่านบนเวทีพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะ เราจะมานับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะ 5 4 3 2 1 แตะมือลงบน LED บอลได้เลยขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ และนี่ก็ถือว่าเป็นการนะคะประสานกำลังความร่วมมือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ทุกภาคส่วนนะคะที่ได้เกิดโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้น โอเคได้ภาพครบทุกคนไหมคะ ครบไหมเอ่ยนะคะค้างไว้ก่อนแป๊บนึงนะคะขอเก็บภาพช่วงนี้นิดนึงนะคะ ตอนนี้เป็นภาพที่สวยงามมากนะคะทั้ง 7 ท่านเป็นการผสมผสานกันความร่วมมือของทุกๆด้านนะคะแล้ววันนี้ฝากรบกวนพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะได้ประชาสัมพันธ์ข่าวด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้ทั้ง7ท่านบนเวทีอีกหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตอยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราขอเอา LED บอลลงสักครู่ เดี๋ยวขอถ่ายทั้ง7ท่านแบบไม่มี LED บอลนะคะโอเคจะได้ภาพสวยๆด้านบนเวทีค่ะ โอเค นะคะ โอเคค่ะเชิญ
เอียงตัวนิดนึง
สื่อมวลชนเก็บภาพได้เลยค่ะ
เอียงตัวนิดนึงครับ โอเคครับชิดเข้าไปนิดนึงครับโอเคครับ
เดี๋ยว <laughs> วันนี้สื่อมวลชนเยอะจริงๆนะคะโอเคเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญทุกท่านเนี่ยนะคะได้
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับขออนุญาตกล้องนี้นะครับ
ลงไปที่ backdrop ค่ะเพื่อที่จะให้พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยนะคะได้
พร้อมนะครับ ปล่อยมือตามสบายเลยนะครับ
สัมภาษณ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดโครงการนะคะเสริมทรายชายหาดจอมเทียนจังหวัดชลบุรีระยะที่1 ของเราในวันนี้ด้วยค่ะ
จะปล่อยมือตามแนบข้างเลยครับอาจารย์ปล่อยมือแนบข้างโอเคครับ พร้อมนะครับกล้องนี้นะครับ 1 2 3อาจารย์กล้องนี้นะครับ
กล้องด้านหน้าเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะโอเคเชิญด้านหลังค่ะ ด้านหลังด้วยนะคะ อยากให้ครบนะคะ ทุกช่องทางจริงๆในวันนี้ แล้วก็ในช่วงบ่ายเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมีช่วงของเสวนาด้วยค่ะ ค้างไว้ก่อนนะคะช่างภาพสั่งมาแบบนี้ค่ะ โอเคครบทุกกล้องไหมคะเรียบร้อยขอเสียงปรบมือให้ทั้ง7ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวตอนนี้เชิญทุกท่านนะคะที่ backdrop นะคะเพื่อที่จะให้สื่อมวลชนนะคะได้ สอบ